เวลา17นาฬิกา48นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระชรกิติยาภาเนรเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสันีเสรีพัฒ์มหาวชนรราชธิดาและเจ้าคุณพระศนีนาถพิลาชกัลยาณีไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมเชษฐาภิเษร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชปร,รมนาตปพิตรพุทธศักราช2564ณพระที่นั่งอมรินทราพิเนียรยพระบรมมหาราชวังในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัตรรัชกาลที่9พระพุทธมหาราชชอปริวัตร พระพุทธรูปประจําพระชนมาวานของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชายนาคาธิเบศมหาภูมิพนดุญเดชมหาราชปรมนาถบวพิศพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอนันทมหิดลพระอธรมรามาธิบดินพระพุทธรูปประจําพระชนมาวานของพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาราธิเบศดุลยเดชพิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราปราบรมราชชนนีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวง,ลวงนาราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบแล้วทรงจุดทูบเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีแล้ทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบร,รมอัฐิและพระอัฐิซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพพระ,ระดลมหาสวตีตราชสงกราบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูบเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบจากนั้นทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศ์สาคัตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายกถวายศีลระสงสิตรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้ว รงทอดพระตรายสิบตรายพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์สดับปกรณ์พระพรมาอัตถีและพระอัตถีสงหลังทักษิโนทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาแล้วทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัตรรัชกาลที่9้าพระพุทธมหาราชฉอปริวัติพระพุทธรูปประจําพระชนมาวานของพระบรมาอัตถีและพระอัติแล้วทรงกราบถวายบังคมพระบรมาอัตถีและพระอัติ ทรงรับการถวายความเคารพของผู้เฝ้าตุลละองธุรีพระบาทแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวบังดุสิต